นี่คืองานคู่ในรอบกี่เดือน
อ๋อนี่จบเรื่องโออิชิแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วค่ะมางาน
อ๋อ
อ๋อ
พี่แล้วทีนี้หน้าที่พวกพี่แล้ว
งานเยอะงานนี่ไงโออิชิ
อ๋อ อ๋อ
ในรอบกี่เดือน
ครับ
เออ
ก็นานอยู่นะ
หรอ
เออใช่หลายเดือนนะไม่เจอ
ตั้ง ล่าสุดก็คงจะแค่คอนเสิร์ตพีรีอาปาร์ตี้นั่นแหละ
เออ
ใช่ที่พี่หนุ่มไม่ได้มา
อ๋อ
ฉันไปฉันไป
แล้วมองหน้าฉันทำไม ฉันไม่รู้เรื่อง
ล้อเล่นครับล้อเล่น
พี่จุ๋มพี่จุ๋มพี่จุ๋ม
เลยฉันไป
ล้อเล่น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 
พี่จุ๋ม พี่หนุ่มมาพี่จุ๋มไม่มา
เออ
อ๋อใช่คนที่มาคือพี่จุ๋มนี่เอง
เห็นไหม ใช่
พอก่อน
เออ
อ๋อ
เอาคนอื่น
โอเคครับผมก็ไม่ได้เจอกันไม่ได้เจอกัน
จริงๆเรายังมีงานคู่กันหลายงานแต่ว่าไม่ได้เป็นงานเปิดขนาดนี้ครับผมอาจจะเป็นงานที่แบบว่าเป็นกลุ่มแฟนคลับที่เป็นแบบเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
benefit หรือว่าเป็นแบบว่า lucky fan top spender อะไรเงี้ยครับผม
Top Spender ต่างๆ ใช่ครับ
วันนี้มันมีโอกาสได้มาใกล้ชิดกับแฟนคลับอีกครั้งในบรรยากาศไป remind กลับมาไหมความรู้สึกเราตอน
เพราะจริงๆเราก็ไปกับโออิชิบ่อย
โอ้ยกลับมาเยอะมาก
บ่อยตั้งแต่ปีแรกเลยครับ
ใช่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  คือตั้งแต่ที่โออิชิเช็คคิวมาเราดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาเจอบรรยากาศหรือการร่วมงานกับโออิชิมาสักพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็ยิ่งรู้ว่าได้กลับมาร่วมงานกับโออิชิกับพี่สิงห์ด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าภาพวันเก่าๆกลับมาเลยอะภาพวันเก่ามาตั้งแต่สมัยที่แบบเรายังซีรีส์ยังไม่ on air แล้วเราก็มานั่งร่วมงานโดยที่มีพี่พุทธดีเจพุทธ
ใช่
เออ
เป็นพรีเซนเตอร์นั่นคืองานแรกของคริสสิงห์เลย
อุ้ย คิดกี่ปีอ่ะ
เธอจำแม่นมากเลยวีรวัฒน์
นานมาก
เธอจำแม่นมาก
คิดตรงนี้เลย
เออ
ใช่ใช่
ตรงนี้เลยใช่
ใช่ไหม
ตรงนี้
ใช่
ตรงนี้เลย
เลยใช่ตรงนั้นเลยแล้วคือเหมือนเป็นอีเวนต์แรกของคริสสิงโตด้วยครับ
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าเราอะซาบซึ้งและประทับใจในโออิชิมาโดยตลอดเพราะว่าเราเป็น
เออ
ไม่ยัง ไม่ร้องยังไม่ร้อง
ไม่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 ใช่
ยังไม่ร้องยังไม่ร้องคือมันดีใจมากจริงๆเพราะว่าคริสสิงตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักขนาดนั้นแล้วก็ในหลายๆแบรนด์หลายๆสินค้าเนี่ยก็ยังมีความแบบ เอ๊ะจะเชื่อใจพวกเราทั้งสองคนดีไหมอะไรเงี้ยครับ
โออิชิคือ branding แรกที่เชื่อใจในคริสสิงโต
ใช่ และให้โอกาสพวกเรามาโดยตลอด
พรีเซนเตอร์ทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็เลยรู้สึกประทับใจมากคิดถึงมากครับใช่ครับใช่ครับ
ว่าก การได้กลับมาทำงานอีกครั้งนี่มันเป็นไงบ้างคิดถึงว่ามันได้มาเจอแฟนคลับในที่สถานที่ outdoor อะไรแบบเนี้ย
จริงๆโชคดีอย่างหนึ่งคือหลังๆมาเนี่ยเรามีโอกาสได้เจอแฟนคลับบ่อยมากขึ้นครับผมไม่ใช่แค่งานเปิดแต่รวมไปถึงงานปิดต่างๆที่เป็น
ครับ
Top Spender หรือ Lucky Fan อะไรเงี้ยเราก็ได้เจอแฟนคลับมากขึ้นแต่งานที่มีโอกาสได้เจอแฟนคลับแบบมากหน้าหลายตาโดยเป็น
อ่าฮะ
open ขนาดเนี้ย
อ่า
โออิชิคืองานนี้แหละ
ก็เพิ่งจะงานนี้แหละ
อ่า
ใช่
งานโออิชิเนี่ยแหละผมก็
อ่า
ครับผม
ดีใจแล้วก็บรรยากาศเก่าๆยังเหมือนเดิมเลย
อ่า
ได้ร้องเพลงให้แฟนคลับฟังได้ร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับอย่างเงี้ยครับผม
อ่า พูดถึงร้องเพลงล่าสุดเขาคนข้างๆคุณเขาไปขึ้นคอนเสิร์ตเจมีไนน์โฟร์ทมา เป็นไงบ้าง
เขาไม่ถ่ายรูปนี่
เออคุณไปถ่ายรูปเออใช่มันเป็นช่างภาพใช่
เขาไม่ถ่ายรูปนี่
นี่คือเขาไม่ได้แบบว่ามาถ่ายรูปเล่นๆนะฮะเขามีการมาเช็คสถานที่ก่อนวันแรก
ไหม เออ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่มาเช็คสถานที่ก่อนมาเช็คมุมก่อนว่าเฮ้ยมุมแล้วกลับไปก็ไปคุยกันในกลุ่มเพื่อนๆว่าแบบโหยมุมนี้น่าจะถ่ายยากเฮ้ยมุมนี้ดูน่าจะมีลุ้นมุมคือมีการแบบวางแผนนะฮะแล้ววันที่สองมาเขาถึงมาถ่ายจริงนะฮะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็บ่นนั่นแหละ <laughs> บ่นทั้งวันว่าแบบถ่ายไม่ได้
อ่ะแล้วรู้
แหมตอนไปซ้อมก็คือมีการแชร์ไว้ด้วยไปดูสถานที่แต่ต้องแชร์ภาพมาด้วยเหรอคะ
ว่าอ๋อแชร์เป็น blocking เฉยๆครับผม
เออ
แชร์ภาพเป็น blocking ไว้เฉย
blocking ทุกคนไหมอะ
ๆโอ้โหรูปไอ้นี่น่าเลยแล้วรูปคุณ
ไม่คือต้องบอกว่าเขาอะตั้งใจมาถ่ายรูปคริสก็จริงแต่นี่เขา
เออ
เออ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังยังยัง
อ่าฟังก่อน
เขาตั้งใจมาถ่ายรูปคริสก็จริง แต่นี่เขาเป็นมัมหมี่ของโฟร์โฟร์นะครับ
อ่า
ใช
แป๊บนึงนะเราติดใจเรื่องเนี้ยจริง
่ ไม่ได้ติดใจเ
เออ
เธอติดใจ
ขาชอบจริงๆคือแล้วเขาก็
เออ
เออ
แบบว่าถ่ายรูปมารูปเขาสวยทุกอันเลยนะ ใช่แต่ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่า
เอ อ
สวยเนียน
รูปสวยรูปสวยขนาดเนี้ย
เออ
แต่เขายังไม่พอใจอีก
จริงเหรอ
เข้าใจไหมคือเขาคิดเยอะมาก
เออ
เอาจริงไงพี่
ไม่มารูปที่ได้อะมันจะมีมัน1 ใน 100มันมีรูปที่สวยอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่ามันควรได้แบบเยอะกว่านี้เรา
เออ
เออ
ไม่คิดว่ามันจะได้น้อยขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ
เออ
ซึ่งในไอ้บรรดาน้อยนั้นสำหรับพวกผมคือได้หมดแล้ว
อ่า
เออ
ใช่ มันสวยแล้ว
อ่า
เออ
เออ
พาโชว์บนเวทีคือดีสุดแล้วแต่ว่าที่สุดคือเธอชุมเข้มมากเลยนะกิฟจิรวัตร
แต่
เอาล่ะฮะ
<laughs>
ไม่คือรับบีฟมาทีมงานบอกว่าช่วยพูดคุยหน่อยช่วย
อ่า อ่า
entertain ให้มันเป็นตลกหน่อย ก็เลยสวมบทบาทเป็นเด็กเอ็นอยู่บนเวที ครับผมก็พยายามอยากให้ทุกคนหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแต่ทำไมพอโดน
ใช่ครับ
ชุบ
shot feel ตัวเองแล้วคือเรานิ่งล่ะ
เออ เออ ใช่
shot feel เรื่องอะไรหรอ
เวลาเขาย้อนกลับรีมาจากคู่เราอะยังไงเออ
พูดได้เลยตรงนี้ใช่ไหม พูดตรงนี้เลยได้
<laughs>
ไม่ใช
ไหม่
ก็ มันเป็นงานของน้องด้วย มันก็ไม่ใช่เวลาที่แบบเราจะมาเล่นอะไรของเรา
เออ เออ
เออ
เออ
เราเล่นได้เมื่อไหร่
ตอนเขาเล่นกี่โมง
เป็นผู้อาวุโสที่มีประสบการณ์
อ่า
อะไรวะ
ไม่แล้วคือตอนพูดอยู่ก็คือผมก็อยู่หน้าแฟนคลับแล้วก็มุดมุดมุด
ใช่แ
อย่าเรียกนะ
ทำไมอ่ะพี่ เขินเหรอ
ไม่เดี๋ยวเป็นจุดสนใจครับเราสามารถวิ่งได้รอบๆโดยที่แบบทุกคนไม่นั่ง
อ๋อ
ล้วผมเพิ่งไปเห็นรูปเบื้องหลังว่า
สนใจเรา
อ๋อ ไอตอนที่เรายืนพูดคุยอยู่แกอยู่ข้างหน้าเลย
อ่า
แกอยู่ข้างหน้าแบบรอเสยอยู่อย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่เห็นไงมันมืด
ซึ่งตอนนั้นที่ตอนที่เขาแซวพี่สิงห์ก็ได้ยินด้วย
มุดผมมุด ได้ยินครับได้ยิน
พอรู้ว่ากำลังจะมีการพูดถึงเขาหนี
มุดผมมุด
เขาหนี อืม
อย่าเห็นฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าถ้าน้องๆเห็นนะโดนแน่ๆเลย
ซึ่งหลายคนก็จะแบบเอ้ยแบบ เขาก็วาดฝันแต่ว่าเขาก็อยากเห็นพวกเรา
อ่า
ขึ้นเวที fan meet final EP ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตามซีรีส์กันก่อนดีกว่า
อ่า
ให้ซีรีส์ผมได้ถ่ายก่อน
ครับผม
<laughs> ผมยังไม่ได้เริ่มถ่าย
บทใกล้เสร็จแล้ว
คือตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
เลย
บทใกล้เสร็จแล้วบทใกล้
เอาถาม
บท
อ่ะ
เสร็จแล้ว
อยู่ครับพัฒนาบทอยู่ใช่
บทใกล้เสร็จแล้วเออ
ก็คุยกับพี่ฤทธิ์ล่าสุดแล้วก็พี่แบ็คออฟอะครับ คุยล่าสุดตอนนี้
เออ
คือไม่รู้นะว่าในเรื่องนี้จะมีกี่ EP แต่ว่าบทไปถึง EP ที่ 10 แล้ว
เออ
ใช่บทเสร็จแล้วถึง EP ที่ 10 นะ
เท่ากับว่าตอนนี้ก็การันตีไปก่อน10
ใช่
EP
ใช่การันตีไปก่อน 10 EP ครับ ก็น่าจะได้ถ่ายทำช่วงพฤศจิกาธันวาครับ
เออ
on air นี่ปีหน้าแน่นอนครับ
เออแต่ว่าเราก็มีไป fan meet ต่างประเทศทั้งที่แบบซีรีส์ยังไม่มาเออ
ยังไม่ออน
<laughs>
ผมว่าแฟนๆเขาคิดถึง
เออ
เออ
ใช่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนานอะไรเงี้ยนะ
จริงๆเหมือนแอบคุยกับผู้ใหญ่ไว้ว่าแบบว่าหรือยังไงดีเราควรแบบว่าไปเจอกับแฟนๆหลังจากมีซีรีส์ไหมผู้ใหญ่เขาก็จะคุยกันแล้วก็ไปซาวเสียงจากแฟนๆมาแฟนๆก็บอกว่านานเกินไปให้มีก่อน
เออ
อ่า
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
ใช่ครับ
พอตั้งแต่ประกาศตั้งแต่วันที่ประกาศว่ากลับ หลายคนก็แบบมีแฟนๆต่างประเทศก็เรียกร้องอยากที่จะเจอพวกเรา จะมีอีกกี่
ใช่ครับ
กี่ประเทศ
ประเทศอะคะที่ เตรียมไป
เดี๋ยวมีสิงคโปร์แน่ๆแล้วครับใช่เพราะผมหลุดไปแล้ว
<laughs> เพราะหลุดไปแล้ว
ไปแล้ว
ผมยังไม่รู้เลยว่า Official เขายังไม่ประกาศ
เออ
แต่เล่นประกาศไปก่อนแล้วฮะ
เนี่ยโยนมาแบบเนี้ยกลัวหลุดอีก
<laughs> ก็มีแน่ๆครับสิงคโปร์ครับช่วงเดือนตุลานะครับ
เออ แล้วมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะแล้วมีอีกไหม
แต่หลายหลายประเทศก็อยู่ในเอเชียเรา
อ่ะ พี่สิงห์จัดการหน่อย
มีเรื่อยๆแหละครับแต่ว่าต้องติดตามทาง
เดี๋ยวผมหลุด
GMMTV นะครับผม
เออ
Official Fanpage ต่างๆ หรือว่า ทาง Facebook Fanpage Instagram Twitter ของ GMMTV นะครับผมจะคอยประกาศ Official ไว้นะครับผม เพราะบางทีมันเป็น Conservative ก่อน บางทีเราก็ไม่กล้าแบบเปิดเผยก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยว
แต่ก็มีล็อกคิวมาแล้วล่ะครับผม
เออแล้วพี่มีแบบประเทศไหนที่พี่คิดถึงแล้วจะไปไหมคะ
ครับผม
เอออยากไปมากคิดถึงแฟนคลับประเทศนี้เป็นพิเศษ
ผมพูดแบบเนี้ยผมกลัวผมหลุดจังเลยอ่ะ
<laughs>
แต่ผมว่าหลังจากนะหลัง
เราจะ
พูดไงดีอ่ะหลังจากสิงคโปร์น่าจะมีอีกเรื่อยๆครับน่าจะมีอีกเรื่อยๆอาจจะมีแบบได้ไปกับพี่สิงห์หรืออาจจะมีได้ไปกับหลายๆคนบ้างอะไรอย่าง
เออ
อ่า
เงี้ยครับก็เหมือนกับเวียดนามที่เราได้ไปกับเลิฟมิวอย่างงี้
ใช่ใช่
อุ้ย
ยากเหมือนกัน
ใช่หายใจถอนหายใจออก
พี่คิดไม่เสียตัวแล้ว ฝากแฟนๆที่หลาย ๆ ประเทศถ้าแบบว่าสนใจหรืออยากจะเจอพวกเราก็ติดต่อมาได้
เอเจนซี่ติดต่อมาได้นะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ที่จำมาได้
ยังอยากเดินทางอยู่ครับชอบเดินทางฮะ
รู้เล่นรู้เล่น ก็ จริงๆเรามีไปอีกหลาย ๆ ที่นะครับผมแต่ว่า ก็อยากให้ทุกๆคนติดตามทาง Official Fanpage ไว้ก่อนนะครับผมก็เรายังไม่สามารถเปิดเผยได้ขนาดนั้น แต่ว่าเชื่อว่าเรามีโอกาสได้เจอกันแน่นอนครับ
ใช่ครับแล้วก็แน่นอนครับผมฝากกิจกรรมของโออิชิด้วยนะครับฝากพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับแล้วก็มันคงมีกิจกรรมมากๆอีกหลายๆอย่างให้เราได้ติดตามกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เล่นกับแฟนคลับหรือว่ากิจกรรมจากการซื้อสินค้าของโออิชิก็ฝากสินค้าอร่อยๆดีๆของโออิชิไว้ด้วยแล้วกันนะคร
โอัเค
บ
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ไม่ได
ครับ
ขอบคุณคร้ับ